เกิดอะไรขึ้นกับ Activision ทำไมถึงกล้าออกมาขอบคุณเสียงตอบรับ Black Ops 7 ทั้งๆที่กระแสวิจารณ์ลบถาโถม นี่คือคำถามที่เกมเมอร์ทั่วโลกกำลังสงสัย จากเว็บไซต์ MGR Online อ้างอิงจาก https://mgrline.com https://mgrline.com ในหมวดหมู่เกม https://mgrline.com/game https://mgrline.com/game และข่าวเกมคอนโซล https://mgrline.com/game/9409/start=0 https://mgrline.com/game/9409/start=0 มีรายงานข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับค่ายเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Activision กับเกมภาคใหม่ล่าสุดในแฟรนไชส์ Call of Duty นั่นคือ Black Ops 7 ข่าวนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14:11 น.และปรับปรุงล่าสุดในเวลา 14:12 น.โดยทีมงานผู้จัดการออนไลน์ ดูเหมือนว่า Activision กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะถึงแม้จะได้รับกระแสวิจารณ์ด้านลบอย่างหนักหน่วงจากผู้เล่นทั่วโลก แต่ค่ายเกมยักษ์ใหญ่แห่งนี้กลับออกมาแสดงความขอบคุณต่อ เสียงตอบรับแง่บวก ที่มีต่อ Black Ops 7 อย่างหน้าตาเฉย แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ Activision กำลังมองข้ามอะไรไปหรือมีอะไรที่เรายังไม่รู้ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรง จนอาจเรียกได้ว่าเป็น วาระระดับโลกของวงการเกม Activision กลับเลือกที่จะทำเป็นหูทวนลม และโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อแสดงความขอบคุณทีมงาน Treyarch Raven Software และนักพัฒนาทุกคนที่ร่วมกันสร้าง Black Ops 7 ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้อความดังกล่าวระบุว่าในช่วงสัปดาห์แรกของการเปิดตัว Black Ops 7 ได้รับ เสียงตอบรับอันยอดเยี่ยมในแง่ของคุณภาพและความลึกซึ้งของระบบเกมเพลย์ และยังทิ้งท้ายว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะตามมาตลอดทั้งปีฟังดูดีใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่ Activision กล่าวอ้างนั้นขัดแย้งกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง คะแนนวิจารณ์จากผู้เล่นบนเว็บไซต์ Metacritic กลับบ่งชี้ว่า Black Ops 7 เป็นภาคที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์ Call of Duty โดยมีคะแนนเฉลี่ยเพียง 1.7 เท่านั้น เทียบกับ Modern Warfare 3 ในปี 2023 ที่ได้ 2.3 คะแนน นั่นหมายความว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่พอใจกับเกมนี้อย่างมาก ประเด็นที่ผู้เล่นบ่นกันมากที่สุดคือโหมดแคมเปญที่มีเนื้อเรื่อง สุดเพี้ยนเมากาว จนให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเล่นโหมดออนไลน์นอกจากนี้ แผนที่มัลติเพลเยอร์ส่วนใหญ่ก็เป็นการนำของเก่ามายำใหม่คล้ายกับการรีไซเคิลมากกว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และนี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุด มีการจับได้ว่าคอนเทนต์ภายในเกมหลายส่วนถูกสร้างขึ้นโดยใช้ AI จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ลุกลามไปถึงสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ซึ่งกำลังพิจารณาออกกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้ AI ในสื่อบันเทิงนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการเกมเลยก็ว่าได้ ข้อมูลและภาพประกอบจาก Techie Gamers https://texigamers.com/activision-thanks-fans-poster-response-black-ops-7-2/ https://texigamers.com/activision-thanks-fans-poster-response-black-ops-7-2/ คำถามคือ ทำไม Activision ถึงกล้าออกมาขอบคุณเสียงตอบรับแง่บวกทั้งๆที่กระแสวิจารณ์ส่วนใหญ่เป็นไปในทางลบอย่างรุนแรง พวกเขากำลังพยายาม ปั่นกระแส หรือมีเหตุผลอื่นที่ซ่อนอยู่ คุณคิดว่าการใช้ AI ในการสร้างเกมเป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย ทีมงานผู้จัดการเกมเรียนเชิญผู้อ่านทุกท่านร่วมเป็นแฟนเพจ Manager Game https://www.facebook.com/managergame https://www.facebook.com/managergame ทาง Facebook เพื่อเพิ่มช่องทางการรับรู้ข่าวสารวงการเกมครับ